ช่าง
เลขเราไปเอามาแล้ว
อืม
ทำมา
ไปไปเอาเลขซองละล้านมาแล้ว
ครับ
อ่า
มามาคุยกันมันเป็นการใช้เวลา
ครับ
เอานี่งวดชุดก่อนดูไว้เดี๋ยวว่าโกหกกัน
ชุดก่อนเนาะ ชุดก่อนหกรอบมาห้ารอบเลย
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับ ขอนำทันชูซองลอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมันนี่แอดมาที่บ้าน ช่างจรวดเพื่อเพื่อสิมานำตัวเลขไปเสี่ยงโศกเสี่ยงทายเนาะ ทราบข่าวว่าเพิ่นไปเอาซองละล้าน มาแล้ว งวดที่ผ่านมา รอบที่ผ่านมา หรือซองที่ผ่านมาเนาะ เขาให้หกรอบ แต่เขาหารอบก็ถือว่าเขาหลายไปกดติดตามไป อันนี้เสี่ยงโชคคือสิได้กันอยู่ดอกเนาะงวดนี้เลยมาตามต่อทราบข่าวว่าเพิ่นได้มาแล้วซองละล้าน ตอนนี้มาฮอดบ้านเพิ่นได้ก็ มาเห็นเพิ่น แล้วไปถามเพิ่นไปถามช่างจรวดว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง อยู่เนาะเพื่อแล้วก็สอบถามตัวเลขกับ ท่านช่างสวัสดีครับช่าง
ครับ
ไปทำอะไรอยู่เนาะ
ก็ทำ <coughs> ไอ้ โต๊ะขายกาแฟขายชา
อ่าโต๊ะขายชากาแฟ
ขายชากาแฟตรงเครื่องทำเครื่องดื่ม
อ๋อ
ทำเป็นเคาน์เตอร์
อ๋อ เป็นเขาเขาเรียกว่าโต๊ะเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์นี่ต้องมาดูทางนี้มันจะเป็น
เครื่องดื่มเนาะนี่ทำแล้วเพิ่งทำ
เครื่องดื่ม
ดูแล้ว
เพิ่งทำ
เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ พวกเครื่องดื่ม พวกชากาแฟนมร้อนนมเย็น
ร้อนจะขายเฉาก๊วย
อืม
ลูกสาวก็ปิดเทอมก็จะขาย
อืม
นี่ก็จะเป็นวันนี้จะเป็นชักวางพวก อันนี้ออกแบบเอง
ออกแบบเอง
เพราะว่า มันไม่ได้นั่นออกแบบเองก็จะ
อ่า
เป็นชั้นอย่างนี้ ครับ ไม่เป็นข้อมูลเราทำเป็น ลงไว้ก่อน
ครับ
ครับทำไว้
ทำไว้ เพราะว่า ช่วงนี้นักเรียนเปิดปิดเทอมเนาะ
เรียน ปิดเทอม
จะได้หารายได้ช่วยพ่อแม่อ่า
หารายได้ช่วงเปิดเทอม
หารายได้
เขาหยุด <coughs> ปิดเทอมสามเดือน
ปิดเทอมสามเดือนเดือน
เดือนกรกฎาค ม แต่วันเลขเราไปเอามาแล้ว
ช่าง อืม
ทำมา
ไปไปเอาเลขซองละล้านมาแล้ว
ครับ
อ่า
มามาคุยกันมันเป็นการใช้เวลา
ไปเอาซองละล้านมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ซองละล้านกีบเนาะไม่ใช่เงินไทยเนาะ
ใช่
ไม่ต้องไปซีเรียสบางคนว่าล้านมีเงินล้านแล้วทำไมต้องไปเอาซองมาทำไมไม่เอานู่นเอานี่เนาะเออ
ตกใจ ครับ
ซองละล้านงวดที่ผ่านมาเนาะหกรอบ
นี่งวด งวดที่ผ่านมาก็มี งวดที่ผ่านมาผมก็ทำสติงวดก่อนนู้นก็ทำสติเขาอยู่แต่ไม่ได้เอามาโชว์
อืม
งวด <coughs> งวดที่ผ่านมาก็ เอามาวันที่สิบเก้าออกที่เอ็ด เนี่ยตามนี้มาเข้าหกเจ็ด
ครับ
อันนี้ผมตัดหน้าเพราะตอนร้านมันจะมาแบบนี้ ตัดหน้าให้
อืม
ออกหกเจ็ดห้าศูนย์ แล้วสี่หกสี่เก้าแล้วออกสามเก้าแล้ววันสุดท้ายวันที่ห้าออกสองหนึ่ง
ครับ ส่งท้ายด้วยสองหนึ่งเนาะ
ส่งท้ายสองหนึ่งอันนี้เป็นเป็นกระดาษใบเก่าเด้อนี่
เป็นใบเก่าที่เอามางวดรอบที่แล้วเนาะ
ครับผมก็ไม่รู้เลขออกตัวไหนแต่ว่ามัน เขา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 เองโดยอัตโนมัติเนาะ
ครับ
ผมก็เป็นเลขที่ เพื่อนที่เป็นมัคทายกก็ฝากมา เขาทำศาลาวัด <coughs> ไว้เขาก็เลยฝากเลขมา เลข
ครับ
ล้านกีบก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทไทย
ครับ
<coughs> วันนี้ก็ <coughs> วันเมื่อวานก่อนก็ เอฟ ซี บางคนเขาก็โอนเงินมาให้คนละห้าสิบบาทคนละร้อยก็ได้ไป พันห้าผมก็ไปเอาซองมา
รับซองมาให้เขาเอฟซี
ครับ ครับ
เขารอเนาะ
ใช่แต่ค่าน้ำมันผมออกเองค่านั้นก็
ครับ
มันมันแล้วแต่เขาจะนั่นเนาะเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอก เป็นเลขแบ่งปันกัน ถ้ามีบุญก็ถูกเองแหละเราก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหน
อืม ครับ
แต่นี้งวดชุดก่อนดูไว้เดี๋ยวว่าโกหกกัน
ชุดก่อนเนาะ ชุดก่อนหกรอบมาห้ารอบเลย
ครับ ครับ เดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมไม่มีหลักฐานมาคุยกันยังไงถ้าไม่เชื่อก็ดูคลิป
อืม
ก่อนก็ได้คลิป
ดูคลิปก่อนก็ได้เนาะ
คลิปย้อนหลังก็ดูว่าเข้าเข้าหกเจ็ดเนี่ย
ดูคลิปย้อนหลังเลย
เข้าหกเจ็ดเข้าห้าศูนย์แล้วเข้าสี่สี่หกสี่เก้าเขาจะกลับกันเขาจะรู้เขาเล่น
ครับ
แล้วก็เข้าตรงๆก็มีสามเก้ากับ เข้าตรงๆมีหกเจ็ดสามเก้า อันนี้เข้าตัวกลับสี่หกสี่เก้าอันนี้เข้าตัวกลับห้าศูนย์แต่เข้าตรงๆก็มีหกเจ็ดสามเก้าสองหนึ่ง
อืม เข้า เข้าแบบไม่กลับ หรือตัดเล่นสองตัวเนาะ
ครับ
อ่า
งวดก่อนนู้นมีเข้าสี่เจ็ดแตกสามตัว
ครับ
อันนี้อยากลุ้นตัวอย่างว่าเลขมาเนี่ยเลขตัวไหน เอฟ ซี ใจเย็นๆนะ
อืม
ครับ เลขที่ได้มา <coughs> คือผมก็เอามาทุกรอบแหละแต่ว่า ขอโทษบางท่านด้วยอาจจะไม่ได้รับสายเพราะผมติดทำภารกิจงาน บางทีสายเข้ามาเยอะแต่ว่าเขาก็ <coughs> ด้วยทำงานเนาะอาจจะไม่ได้รับแต่ถ้าถ้าผมรับก็ถือว่าคนนั้นโชคดี
ครับ
ครับก็ถือว่าบางคนก็โทรมายืมตังค์บ้างบอกอย่าโทรมายืมเด้อถ้าโทรถามเลขได้อยู่
<chuckles> บางทีเราก็กลัวคอลเซ็นเตอร์ด้วยเนาะ
พี่คอลเซ็นเตอร์ก็โทรมาเยอะ
<chuckles>
<coughs> ครับ
มัน
ก็ผมก็ไม่รู้นะบางทีวันหนึ่งสองสองสามร้อยสาย
อ่า
แต่ผมจะรับหนึ่งผมจะรับช่วงประมาณเที่ยงตรงกับช่วงเย็นเวลาเลิกงาน หรือว่าท่านใครโทรมาแล้วก็ add ไลน์ไว้ แล้วผมจะตอบกลับประมาณทุ่มหนึ่ง
หรือพิมพ์ข้อความมาก็ได้เนาะ
ครับ
ว่ามีอะมีอะไรมีอะไรก็พิมพ์ข้อความมาหาช่างได้บางที
ครับข้อความมาแล้วก็จะตอบกลับแต่ถ้าโทรปุ๊บรับเลย คือเราก็ทำงานอย่างเงี้ยไม่ค่อยรับ
อ่า
ครับ เอามาลุ้นกันว่าเลข รอบนี้หกรอบก็ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงวันที่สิบเก้า
เริ่มวันเจ็ดวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่
ครับ
วันที่สิบเก้า
เก้า สิบเก้าเจ็ดถึงวันที่หกรอบก็เท่ากับ
เป็นหกรอบเนาะ หก
อยู่ในรัฐบาลไทยรอบหนึ่งด้วยเป็นเจ็ดตัวเดียวแต่แต่ละรอบแต่ว่า
อ่าเป็นเจ็ด
มี เอฟ ซี บางท่านน่ะ ถูกสองหนึ่งก็เยอะ แล้วบางท่านเอาไป แทงเพื่อนบ้านฮานอยเขาก็ถูกเยอะเออผมก็งงกันผมก็ ผมก็ไม่รู้เลขออกตัวไหนหรอกว่าทนเราถ้ามีบุญถูกเองแหละ
ครับ
ผิดถูกก็จะว่ากันมันแค่เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ถามว่าเลขเยอะไหมไม่เยอะ หกรอบนี้หกตัวหกรอบก็ตัวตัวตัวชุดหนึ่งรอบหนึ่งอยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนแล้วเลือกตัวถูก
อยู่ที่เราชอบตัวไหน จับถูกตัวถูกมันก็ถูกเพราะเราเขาไม่ให้มาหกรอบ
ถูก จากหกรอบ
แต่เราก็ตามให้ได้หกรอบแบบนี้เนาะ
ครับตามรอบ มีหลายช่องโทรมาช่องที่ถามเมื่อกี้มี หลายช่องที่โทรมาแต่ผมจะถามใครโทรมาขออนุญาตนิดหนึ่งว่า ท่านดูช่องไหน
อ่า
ผมจะถามเสมอว่าบางทีผมกลัวคอลเซ็นเตอร์ถ้าถามเนี่ยผมก็จะดูช่องไหน ครับ ว่าช่องไหนผมไปลงนะ
อ่าเพราะว่าบางทีมีช่องไม่ไม่มาหาช่างแต่ได้ลงก็มี
ครับแต่เอาไปลงก็มีบางทีบางบางช่องไม่ได้มาหาผมถึงตัว
อ่า
แต่ว่าเอาไปลงก็เลยก็ต้องถามก่อนนิดหนึ่งว่าไอ้ช่องไหนลง
อ่า
ครับ คือถามถามเป็น <coughs> ความรู้เฉยๆ ครับ <coughs> แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ปิดกั้นหรอกแต่อยากรู้ว่าเออช่องไหนที่เอาไปลงเราจะได้
เผยแพร่ให้
คุยกับเขาเออเผยแผ่ให้ให้เขาแบบเผื่อเขาอยากมาถามตรงๆ
ให้เขา อืม
ครับถ้าถ้าก๊อปไปลงอาจจะได้เลขเคลื่อน
อืม
ที่ถามคือ ช่องไหนที่มาถ่ายทำก็มาทำได้ปกติที่อยากมาถ่ายทำเลขสองล้านกีบ แต่ถ้าช่องไหนที่ก๊อปไปลง เราก็กลัวว่า เป็นเลขไม่แท้เป็นเลขปลอมเป็นเลขเคลื่อน
เอาเอาตัวเลขของเราไป
ไปดัดแปลงอะไรหรือเปล่า
ไปแปลงแปลงไปหา ไปอะไรนะเขาเรียกว่าเข้าเว็บ
ครับอืมใช่
เพราะการพนันยุยงให้คนเล่นแบบนี้เรากลัวอย่างเดียวที่
ใช่ ใช่ครับกลัวเป็นอย่างนั้นครับ
ที่ช่องไม่ได้มาตามเนาะเพราะว่าว่า
ครับถ้าถ้าแต่คนที่ถ่ายประจำก็คือร้อยทรัพย์นำโชค
ครับ
ที่ถ่ายประจำช่องอื่นก็อาจจะมี ดึงไปมั่งก็ไม่ได้ว่ากันแต่ให้แต่
อืม
ไปแต่อย่าเปลี่ยนเลขกลัวเขาจะว่า
อย่าเปลี่ยนเลขอย่าไปลงใน
ครับ
เว็บการพนัน
ครับอย่าอย่าลงในเว็บนะเพราะผมผมไม่ได้นำเล่นการพนันอยู่แล้ว
เรากลัว
แต่ว่า
อืม
ถ้าท่านชอบท่านก็ซื้อเอง
ครับ
ผมผมไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ เพราะว่าผมไปได้ซองมา ผมก็จำจริงๆผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว ก็มาเป็นแบ่งปันแล้วก็
อืม
พอถึงที่ผมจะช่วยพระผมก็รวมเงินคนละร้อยสองร้อยไปซื้อ ไปเรียกอะไรนะถวายให้พระท่าน
ถวายพระเป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟพวกนี้เนาะ
เป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟเพราะเลขนี้มาจากมัคทายกที่เขาฝากมาที่อยู่ในวัด
อืม
ครับก็รวบรวมเงินคนละ ยี่สิบสามสิบร้อยสองร้อยก็ได้พันห้าก็ไปเอาสองงวดหนึ่ง
อืม
คือไปเอาก็คือเป็นถวายเป็นค่าปัจจัยแหละ ครับ
เพราะว่าคนอื่นไปเอาก็ไม่ได้เขาไม่เชื่อใจต้องเป็นช่างไป
ไม่ได้เขาไม่ให้ ครับใช่เพราะผมไปบ่อยมันจะเกิดความสนิทกันเขาให้ ถ้าเป็นคนอื่นแปลกหน้าเขาจะไม่ให้
ครับ
ครับเขาไม่อยากเปิดเผยด้วย แต่ว่าเออถ้าเฉพาะกลุ่มหรือว่าในช่อง ที่มาถ่ายทำครับ เอาอยากรู้หรือยังว่าเลขอะไร
ก็ตอนนี้ก็
มาแล้ว ถ้าเลขเลขครับ
เลขมาแล้วก็ ก็อยากรู้แล้วเนาะ
ครับ
บางคนเขาก็พิมพ์รอกันหลายวันแล้วรอรอเลข
อืม
ซองละล้านจากช่างจรวดเพราะจากหกรอบหกรอบเข้าห้ารอบเขาก็อยาก
อยากดูบางคน
อยากดูเขาก็รอ
บางคนก็ดูดูไป บางคนก็ดูไปก่อนยังไม่เชื่อเขาก็ยังไม่ซื้อ
อืม
แต่ผมก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งซื้อถ้า มั่นใจตัวไหนค่อยซื้อ
ครับ
ก็คือไม่แนะนำให้เล่นกับนันแต่อย่างใดไม่แต่ถ้าท่านชอบท่านก็เอาไปซื้อเอง
ครับ
ท่านอาจจะบางคน โทรมาถามผมว่าหนูซื้อฮานอยก็ถูกนะ แม่นจังเลย ไปลาวก็ถูก อันนี้ผมไม่ใช่ผู้พิเศษ
อืม
คือบุญของท่านถูกเองแล้วเลขอาจจะเป็นดวงสมพงษ์กัน
ครับ
ครับก็คือเป็นเป็นเลขแบ่งปัน ครับ อันนี้มาเลยเด้อถ้าตรงกับตัวไหนก็
มาแล้ว ตรงใจชอบ
ต้องใช้ก็ซื้อเลย
ก็ตามไม่ชอบก็เก็บไว้ก่อนเนาะ
ไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจก่อนอย่าเพิ่งซื้อ
เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งทิ้ง
นี่ครับ
อืม ซองละล้านกีบเนาะ
ครับอ่ะแอดมินอ่านเอา
เห็น แคปหน้าจอแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวแอดจะ พูดตัวเลขให้ฟังเนาะ
อืม
เจ็ดหกสี่ สามตัวแล้วก็สี่เก้าเก้าสองแล้วก็สองหกห้าศูนย์สองหกหนึ่ง รัฐบาลไทยได้เพื่อนบ้านได้เนาะ
ครับ
หกรอบเริ่มวันที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงทาย ดูเนาะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้ง
ครับ ใช่ อย่าเพิ่งทิ้งก็คือ
เลขล้านกีบ
ใช่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อถ้าเรายังไม่มั่นใจหรือไม่มีตัวชอบก็อย่าเพิ่งซื้อ
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าชอบก็ซื้อเลย
ถ้าชอบก็ซื้อเลย
ครับเนี่ยเลขเลขมีแค่นี้
เลข มีแค่นี้ลุ้นได้ถึงหกรอบเนาะ
ครับ ได้หกรอบ
เจ็ดกับรัฐบาลไทยด้วยเนาะ
ครับอันนี้ก็รอบที่ผ่านมาก็ดูเอง
อืม ในรอบที่ผ่านมา
เป็นเป็นใบใบเดิมนี่ใบเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรไม่ถ้าใครดูช่องรอยสัก
อืม
ครับนี่นี่เดิมแต่นี่ นี่มาใหม่แล้วก็คือว่า
มาใหม่แล้ว
ครับอันนี้ ปกติซองละล้านจะมีเขาตัดหน้าให้
อืม ครับ
ทุกรอบตัดหน้าให้
เขาตัดหน้าให้ถ้าสามตัวเขาตัดแบบนั้นเนาะขีดเส้นใต้
เขาจะไม่ตัดเขาจะไม่ตัดหลังเขาจะตัดหน้าให้ถ้าใครเคยดูตั้งแต่เดือนธันวา
ครับ ครับ
เขาจะตัดหน้าให้ทุกรอบ ครับและที่เหลือก็ คือมันหกหกรอบอะ อยู่ที่ท่านจะชอบตัวไหนก็ก็เอาตัวนั้น
ครับ
แต่ท่านที่มีงบเยอะก็อาจจะซื้อทุกตัว ครับแต่ถ้างบน้อยก็ชอบตัวไหนก็ซื้อหรือไม่ก็ดูดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน
ดูดูให้แน่ใจก่อนค่อยซื้อ
พิจารณาไว้ก่อนเนาะค่อยซื้อ
แต่บางท่านเขาพอดูดูดูเฉยๆก็ มันชอบออกอ่ะดูปุ๊บเหมือนรอบสุดท้ายทิ้งทวนอ่ะ
<laughs>
สองหนึ่งเต็มพิกัด ครับก็ดีแสดงความดีใจด้วย
ครับ
ถูกผิดก็จะว่ากัน
อืม
ครับไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ใดไม่ถ้าท่านศรัทธาก็แค่ร่วมทำบุญกับ
ครับ
วัดแค่นั้นเอง
ครับ
ครับห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ท่านผมไม่ได้เรียกร้อง
อืม
แต่อย่างไรไม่ครับบางทีเงินไม่พอซองเมื่อวานเงินได้ประมาณ
นี่ เห็น
คนละห้าบาทสิบบาท ขาดอยู่ประมาณหกร้อยจะได้พันห้าผมก็ออกเองไป
อ่า
ครับก็ถือว่าเป็นช่วยกันผมได้เรียกร้องอะไรครับเป็นเลขแบ่งปันเลขบุญครับ
เป็นเลขแบ่งปันแบ่งบุญ
ครับนี่ครับตรงละล้าน
ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเห็นแล้วก็รอ เห็นแล้วแคปหน้าจอกดติดตามกดไลค์เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ คนที่รอคอยก็มาแล้ว
ครับผม
ขอให้ทุกท่านโชคดีกับเลขสองล้านสร้างจรวด หกรอบในครั้งนี้เนาะสำหรับคลิปนี้แอดร้อยทรัพย์นำโชคขอบคุณช่างจรวดที่นำเลขร้อย เลขล้านกีบมาให้กับ
กีบ
เอฟ ซี ในครั้งนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม